สวัสดีครับ ผมเก่ง Solarhouse นะครับ วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เนี่ยมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ เป็นตัว Solar Sensor นะครับ ตัวนี้พัฒนามาจากตัว Solar Sensor ตัวเดิม ให้มีคุณภาพของเซนเซอร์ที่มากขึ้น แล้วก็ความคงทนแข็งแรงที่มากขึ้นนะครับ ตัวนี้นะเป็นตัว Solar Silver นะครับ เป็นโครงอลูมิเนียมนะฮะ ตัวนี้เป็นตัว Solar Gold นะครับ เป็นโครงอลูมิเนียมเหมือนกัน สีทองนะครับ จุดเด่นของมันก็คือว่าตัวนี้ เป็นเซ็นเซอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ body ที่มีความคงทนของอลูมิเนียมนะครับ มี 4 ฟังก์ชันการใช้งานให้เลือกใช้นะครับ แล้วก็ใช้แสงอาทิตย์ 100% ซึ่งถือว่าคุ้มค่าและก็ประหยัดมากจริงๆนะฮะ แล้วมาดูฟังก์ชันการใช้งาน 4 ฟังก์ชันกันว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาที่โหมดฟังก์ชัน 4 โหมดการใช้งานนะครับ ก่อนอื่นเรามาที่สวิตช์ตัวนี้ก่อน เรากดค้างไว้ที่ 3 วินาทีนะครับ ก็จะเข้าสู่โหมดการทำงานฟังก์ชันแรกก็คือโหมดของ Solar Sensor นะครับ โหมดของ Solar Sensor นี่คือเป็นไฟ 2 ระดับ ก็คือเป็นไฟระดับปกติ และก็ระดับที่มีความเคลื่อนไหวนะครับ เมื่อมีคนเดินผ่านแสงก็จะสว่างจ้าขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ จากนั้นเรากดดับเบิลคลิกตรงนี้นะฮะ คลิก 2 ที ก็จะเข้าสู่โหมดการทำงานที่2นะครับ ก็คือโหมดของ Solar Motion โหมดของ Solar Motion ก็คือ จะสว่างต่อเมื่อมีคนเดินผ่าน นั่นหมายความว่าถ้าไม่มีคนเดินผ่านเนี่ยก็จะไม่มีแสงสว่างจากไฟนะครับ จากนั้นเรามาที่โหมดที่ 3 นะครับ กดคลิก 2 ทีนะครับ ก็จะเป็นโหมดที่ไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้จะมีแสงสว่างตลอดทั้งคืน เป็นโหมดนี้โหมดเดียวนะครับ มาที่โหมดสุดท้ายนะครับ เป็น Emergency Mode นะครับ ก็จะเห็นว่าไฟจะกระพริบเป็น Emergency อย่างนี้นะครับ มาที่คุณสมบัติของตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้เป็น LED 20 LED Body เป็นโครงอลูมิเนียม 100% นะครับ แผงโซลาร์เซลล์อยู่ที่ 4.5 โวลต์หรือ 1 วัตต์นะครับผม แบตเตอรี่ความจุไฟอยู่ที่ 3.2 โวลต์หรือ 1,500 มิลลิแอมป์ นะครับ ระยะเวลาการชาร์จไฟอยู่ที่ 7-8 ชั่วโมง รัศมีความสว่างของไฟอยู่ที่ 8-10 เมตรนะครับ นั่นหมายความว่าตัวเซ็นเซอร์เนี่ยก็จะจับเซ็นเซอร์ในรัศมีที่ 8-10 เมตรเหมือนกัน ซึ่งถือว่าเป็นประสิทธิภาพที่สูงมากสำหรับเซ็นเซอร์ตัวโซลาร์เซลล์นะครับ ยังไงผมก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้กับทุกคนไว้ด้วยนะครับผม ถ้ามีปัญหาอะไรหรือมีคำถามอะไรก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ